สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำนะคะเมนูผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราสูตรอีซี่เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ตามคลิปของเราอยู่นะคะ สินค้าของเราทุกตัวนะคะจะทำง่ายนะคะ สามารถทำกินได้ทั้งในครัวเรือนนะคะ ร้านค้าร้านอาหารนะคะ หรือ คนที่อยู่ต่างแดนนะคะ อันนี้ก็เหมาะที่สุดเลยนะคะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันเจียวกระเทียมนะคะ ใครไม่มีน้ำมันเจียวกระเทียมก็ใช้น้ำมันธรรมดานะคะ เราก็ใส่หมูสับนะคะ จริงๆก็คือใส่ตามชอบนะคะ อันนี้ก็คือทำประมาณสัก หนึ่งถึงสองเสิร์ฟนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ คั่วหมูให้สุกนะคะ คั่วหมูให้สุก นะคะ อ่าพอคั่วก็คั่วคั่วจนสุกหรือ หลายๆคนนะคะอาจจะแบบว่าสามารถปรุงไปตั้งแต่ตอนที่หมูยังไม่สุกก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้เราจะวันนี้เราจะทำแบบสูตรแห้งหน่อย เราจะคั่วหมูให้สุกก่อนแล้วเราค่อยปรุงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุง หมูเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาใส่ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสผัดกระเพราของเรานะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเรา ปรุงให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงอีกนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ น้ำปลาซอสหอยนางรมพริกไทยน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ ใบกะเพรานะคะ เราใส่ให้หมดแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักใส่ต้นหอมตามชอบนะคะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผงผัดกะเพราของเรานั่นเองนะคะ เราก็เอามาตักใส่ถ้วยเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเออทำกินเยอะๆบ่อยๆ สามารถใช้เป็นถุงใหญ่เลยนะคะ ราคาจะถูกกว่ากันครึ่งครึ่งเลยนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ตามชอบนะคะ ก็ถ้าเราใส่เนื้อสัตว์ประมาณนี้เราก็ใส่ผงประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ ถ้าใครทำน้อยกว่านี้ก็ประมาณ หนึ่ง ช้อนตามชอบเลย ส่วนใบกระเพรานะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใส่ให้แล้ว ไอ้ผงที่มันออกสีเขียวๆเนี่ยก็คือเป็น ใบกะเพราแห้งนะคะ อ่าเป็นใบกะเพราแห้งที่เราใส่เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็เออใส่ตัวที่เป็นใบกะเพราสดเข้าไปหน่อย เพื่อที่จะเอามาถ่ายรูปจะได้ดูสวยงามหน่อย นะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครชอบที่เป็นแบบให้มีน้ำเยอะหน่อยก็สามารถใส่น้ำเข้าไปได้สัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะตามชอบนะคะ แต่วันนี้เนี่ย เราพาทำเป็นแบบสูตรที่แบบว่าเออให้มันแห้งหน่อยเป็นกะเพราแห้ง หรือใครที่ชอบแห้งกว่านี้นะคะ ก็แนะนำว่าคั่วให้แห้งกว่านี้นะคะ ก็คั่วให้น้ำมันแห้ง ลงไปนะคะ ทำแบบนี้ละค่ะ ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ผงปรุงรสของเรานะคะ ทุกตัวเนี่ยปรุงสำเร็จแล้วนะคะ จริงๆก็คือทำเพียงขั้นตอนเดียวไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ ลดต้นทุนประหยัดเวลานะคะ สะดวกรวดเร็วรสชาติคงที่นะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee นะคะ สั่งซื้อได้หลายช่องทางเลยนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อทางเพจเราด้วยก็ได้นะคะ มีหลายช่องทางเลย ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ